สวัสดีค่ะ พบกับบัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะมาอ่านกันหน้าที่หกนะคะ คำแรก เช่น แช่ ซด ซัด ซิ่ง ซึ่ง ซื่อ ซุก แซง แซะ ดง ดัก ดับ ด้าน ดาบ ดาย ได้ ดีด ดึก ดูด ตัวอย่างการเลือกคำมาแต่งประโยคนะคะ เด็กๆไม่ควรนอนดึก นักเรียนเลือกคำที่อ่านนะคะ มาแต่งประโยคทั้งหมด สาม ประโยคค่ะ จากนั้นแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านของนักเรียน วันละหนึ่งหน้าส่งคุณครูทางกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย